นมบีทาเก้นนะครับนมบีทาเก้น นี่เป็นจุลินทรีย์นะครับ ตามไปด้วยนมจืดนะครับผมดูนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมสาระสาระดี แชนแนล นำแต่สิ่งดีๆนะครับผม ผมพามาดูผลงานของน้ำหมักครับ ที่ผมได้ทำไว้ครับผมลดครับ สองวันสามวันผมลดครั้งหนึ่งครับ ผสมเจือจางนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับผมนี่ครับผลงานครับยี่สิบเอ็ดวันครับผมได้ตัด แต่งกิ่งสาวให้ต้นมะนาวครับตั้งแต่ผมซื้อมาใหม่ครับผมผมตัดหมดเลยครับ ไม่เหลือสักใบเลยให้ใบใหม่ขึ้นมาเองครับดูสิครับมีดอกขึ้นมาด้วยครับผม มีดอกขึ้นมาด้วยครับเหลือเชื่อไหมครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับ เคี้ยวครับผมผลงานของน้ำหมักครับ ผมพาไปดูต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งที่ผมซื้อปลูกสองต้นครับผม ฝรั่งสองสายพันธุ์นะครับไส้แดงครับกับกิมจูครับ ต้นนี้ผมลงกระถางครับปลูกในกระถางได้อยู่สิบเอ็ดวันเต็มครับดูการเจริญเติบโตของแกครับดูดิของน้องๆดูสิ แตกครับทุกแขนงเลยครับตั้งแต่ นู่นครับต้นเลยครับขึ้นลำต้นขึ้นไปแตกขึ้นไปเลยครับพัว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 ไปเลยครับดูดิ สิบเอ็ดวันนะครับไม่ใช่พูด เล่นนะครับนี่คือพูดจริงนะครับ ผลงานของน้ำหมักขี้วัวครับ ดูสิครับ ไปเรื่อยๆเลยครับสองต้นนะครับดูสิไปตัดใบอย่างนี้นะครับผมทำอย่างนี้นะครับผมทำสาวครับผม นู่นสองต้นแตกเลยครับสิบเอ็ดวันดูการเจริญเติบโต ผลของการลดน้ำหมักของผมนะครับ เคมีไม่ต้องครับเคมีไม่ต้อง อินทรีย์อย่างเดียวครับผมอินทรีย์อย่างเดียว ไม่เป็นอันตรายด้วยครับนี่ครับผมแตกออกเลยครับข้างบนครับ ผมว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนละประมาณหนึ่งเดือนน่าจะออกเต็มเลยครับผมเนี่ยใบสวยเลยครับทีนี้เราก็นำใบที่แก่ๆตรงนี้ผมตัดนะแกะทิ้งเลยนะครับสำหรับต้นฝรั่งครับ ใบใหม่มันออกมาแล้วครับผม <coughs> เดี๋ยวผมพาไปเดินดูต้น กล้าแตงกวาที่ผมหว่านไว้นะครับอันนี้สิบ สิบสองวันครับ ใกล้ได้ลงกระถางแล้วครับผมจะปลูกในกระถางนะครับผมนี่ก็ลงนะครับใกล้แล้วครับมะเขือเทศครับใกล้ลงกระถางแล้วครับผมหาเวลาเช้าๆย้ายกระถางครับ ย้ายกระถางของแก ผมปลูกไว้เยอะครับนี่คือการทดลองผมนะครับผมการทดลอง การทดลองสวนครับสวัสดีนะครับผมที่เขา